แถลงการจากนิรมิตเทวาจุติ ตามที่สื่อสารมวลชนกล่าวหาอาจารย์น้องไนซ์ว่าอ้างตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าลงมาเกิดซึ่งไม่เป็นความจริง กลุ่มนิรมิตเทวาจุติจึงมีแนวทางที่จะดำเนินการทางกฎหมาย ยื่นเรื่องราวร้องเรียนต่อนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีมาตรการในการควบคุมพฤติกรรมของสื่อ
แม่นางไงบอกให้มาหา ไม่กล้ามาหา
เออเราบอกแล้ว
ไม่แน่จริงนี่หว่า
เอาฝากไปถึงหนุ่มกรรชัยเลยเอาเอ่ยชื่อตรงๆเลย
หนุ่ม
เออ
เพราะเอ่ยพาดพิง
กระจาย
มาสักทีสิรอตั้งนานแล้ว
น้องไนท์เยอะ ถึงเวลาคุณต้องมาตอบคำถามน้องแล้วนะคะตอนนี้
แถลงการจากนิรมิตเทวาจุติ ตามที่สื่อสารมวลชนและสื่อสารสนเทศประเภทใดได้เผยแพร่ภาพถ่ายของอาจารย์น้องไนซ์และนำเสนอเนื้อหาอันเป็นเท็จทั้งหมด หรือบางส่วนกล่าวหาอาจารย์น้องไนซ์ว่าอ้างตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าลงมาเกิดซึ่งไม่เป็นความจริง การกระทำดังกล่าวทำให้เกิดความเสียหายต่ออาจารย์น้องไนซ์ครอบครัวและทีมงานนิรมิตเทวาจุติและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้วยเหตุนี้กลุ่มนิรมิตเทวาจุติจึงมีแนวทางที่จะดำเนินการทางกฎหมาย หนึ่ง ยื่นเรื่องราวร้องเรียนต่อนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีและผู้มีอำนาจในบ้านเมืองที่เกี่ยวข้องได้มีมาตรการในการควบคุมพฤติกรรมของสื่อ รวมทั้งขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะทำงานเพื่อการปฏิรูปการทำงานของสื่อสารมวลชนนี้ด้วย ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรียกสื่อสารมวลชนหรือเจ้าของรายการนั้นที่นำเสนอข่าวเท็จ มาลงโทษตามกฎหมายและกฎระเบียบของทางราชการด้วย
ข้อ สอง ดำเนินการฟ้องร้องเอาผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา กับสื่อสารมวลชนที่จงใจนำเสนอข่าวเท็จ ทำให้อาจารย์น้องไนท์และครอบครัว พร้อมทั้งทีมนิรมิตเทวาจุติให้ได้รับความเสียหาย รวมไปถึงฟ้องร้องเจ้าของช่องที่เป็นผู้ถือใบอนุญาต ให้ได้รับผิดชอบตามกฎหมายด้วย พร้อมทั้งนำเสนอคำฟ้องต่อศาล ขอให้เพิกถอนใบอนุญาต สาม แถลงข้อเท็จจริงชี้แจงความคืบหน้าการดำเนินคดีทางช่อง ทางออนไลน์ช่องนิรมิตเทวาจุติ และช่องอื่นๆ ทุกแพลตฟอร์มนะคะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงความคืบหน้า ในกรณีดังกล่าวอย่างทั่วถึงกัน
น้องไนท์ไม่เคยพูดว่าน้องไนท์เป็นพระพุทธเจ้ากับชาติมาเกิดค่ะ ไม่มีอันอันนี้คือสิ่งที่ คือสิ่งที่เราเรียกร้องไปทางคุณกรรชัยมาตลอดว่า การที่คุณไปพาดหัวข่าวอย่างนั้นอ่ะจะทำให้คนเข้าใจผิด ถ้าคุณกรรชัยบอกว่าน้องพูดก็ให้เอาหลักฐานมายืนยัน แต่ถ้าน้องไม่ได้พูดก็จะต้องออกมาชี้แจงในเรื่องของความเป็นจริงว่า ใช่หรือไม่ใช่ แล้วเขาไม่ยอมออกมาทำอะไรเลยไงคะตอนนี้ก็คือเรื่องน้องบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย เราทางเรายืนยันชัดเจนเลยว่าน้องอ่ะไม่ได้เป็น คือน้องไม่เคยพูดว่าน้องเป็นไงคะไม่มีประโยคนี้ไม่เคยมีออกจากปากน้องหรือครอบครัวของน้องเลย
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ผ่านรอเยียวยาเสียหายโผล่แฉ